อย่านะ แบบนี้อันตราย
ที่ห้องนั่งเล่น อิงอิงสงสัย เอ๊ะ นั่นอะไร เหมือนจมูกหมูเลย ไหนลองเอานิ้วแหย่ซิ
คุณแม่มองมาและตะโกนว่า อย่านะ แบบนี้อันตราย
อิงอิงสงสัย อันตรายตรงไหน
คุณแม่อธิบาย นี่คือปลั๊กไฟ มันมีกระแสไฟ อาจโดนช็อตได้ อย่าเอามือแหย่นะจ๊ะ
ที่ห้องทำงานของคุณพ่อ อิงอิงเห็นเก้าอี้ นึกอยากปีนป่าย ว่าแล้วก็ลองปีนขึ้นไป ว้าว เก้าอี้หมุนติ้วติ้วเลย
คุณแม่มองมาและตะโกนว่า อย่านะ แบบนี้อันตราย
อิงอิงสงสัย อันตรายตรงไหน
คุณแม่อธิบาย หนูอาจพลัดตกจากเก้าอี้ได้นะจ๊ะ
เอ๊ะ นั่นพัดลม กำลังหมุนเลย ไหนลองเอานิ้วแหย่สิ
คุณแม่มองมาและตะโกนว่า อย่านะ แบบนี้อันตราย
อิงอิงสงสัย อันตรายตรงไหน
คุณแม่อธิบาย ใบพัดลมอาจบาดมือหนูได้
เอ๊ะ นั่นเตารีด คุณแม่กำลังรีดผ้า อิงอิงอยากช่วยจัง ไหนลองจับสิ
คุณแม่มองมาแล้วตะโกนว่า อย่านะ แบบนี้อันตราย
อิงอิงสงสัย อันตรายตรงไหน
คุณแม่อธิบาย ความร้อนจากเตารีดอาจทำให้หนูเป็นแผลไหม้พุพองได้นะจ๊ะ
อาบน้ำเสร็จแล้ว อิงอิงอยากวิ่ง ไหนลองวิ่งสิ
คุณแม่มองมาแล้วตะโกนว่า อย่านะ แบบนี้อันตราย
อิงอิงสงสัย อันตรายตรงไหน
คุณแม่อธิบาย ถ้าหนูวิ่งตรงที่พื้นเปียกหรือบริเวณในห้องน้ำ จะทำให้หนูลื่นล้มได้นะคะ
ว้าว นั่นแอปเปิ้ลนี่ มีมีดอยู่ด้วย อิงอิงคว้ามีดมาปาดแอปเปิ้ล
คุณแม่มองมาแล้วตะโกนว่า อย่านะ แบบนี้อันตราย
อิงอิงสงสัย อันตรายตรงไหน
คุณแม่อธิบาย มีดอาจจะบาดมือหนูจนเลือดไหลได้นะคะ